ครับท่านผู้ชมครับโซนนี้ก็เป็นโซนจุด เล่น zipline ครับเราก็จะเห็นสะพานหัวสะพาน นักท่องเที่ยวก็จะมา ปีน บันไดจุดนี้ครับ เพื่อที่จะโหนสลิงเล่น zipline ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศก็เป็นหัวสะพานครับนี่เป็นจุด ที่บริการ ตั๋วขายปี้ครับ
ก็เป็นบรรดานักท่องเที่ยวครับที่มาเล่น zipline ครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศครับ
หลีผี ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นจุด ชมวิวแบบไฮไลท์อีกที่หนึ่งครับ ที่หลี่ผีครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสะพาน ข้ามขวาครับ นู่นครับ บรรยากาศครับผู้คนมากมายก็มา ชมวิวกินบรรยากาศ นี่ครับ บรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ นู่นไกลๆนู่นครับจะเห็นคนกำลัง เดินข้ามจากสะพาน มา วิวอย่างที่เห็นครับท่านผู้ชม
ก็เป็นบรรยากาศที่น้ำตกหลี่ผีครับ เป็นน้ำตกที่ สวยงามครับ เป็นจุดไฮไลท์ที่คนมาเล่น zipline ครับ ก็จะมีบรรดานักท่องเที่ยวมาเล่น zipline ครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนครับ น้ำก็จะสีขุ่นนะครับ ก็แนะนำให้มาช่วง ต้นปีครับ เดือน สอง เดือน สาม ครับ มีนากุมภาอะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศครับ แต่ถ้าอยากได้แบบวิว น้ำตกแรงๆก็ มาได้ครับ เดือน เดือน เจ็ด ถึงเดือน สิบเอ็ด ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นบรรยากาศครับ น้ำก็จะแรงหน่อยครับ